ใครสายเครปนะคะ วันนี้อ้อนพาไปชิมเครปไส้แตกนะคะ ไส้เขาให้มาเยอะมากเลยค่ะ พิกัดก็ที่ตลาดนัดเบิร์ดมาร์เก็ต แยกเจดีย์หัก ราชบุรีนะคะ ของกินเยอะค่ะ ลองเข้าไปเลือกชมกันนะคะ วันนี้อ้อนก็สั่งเป็นไส้แบบหวานมาค่ะ
เครปไส้ทะลัก เครปไส้ทะลักนะ เราสั่งเป็นกล้วยหอมกับฝอยทอง แล้วก็ไอตัวแยมมาสั่งเป็นสังขยา แต่ไส้เขาก็เยอะนะ ชิมดู หอมด้วย โอ้กล้วยหอมก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว ใช้ได้ แป้งกรอบแล้วก็ กล้วยหอมกับไส้ฝอยทองเยอะ
พิกัดนะคะ อ้อนก็จะซื้อที่ตลาดนัดเบิร์ดคลองถมมาร์เก็ต แยกเจดีย์หักราชบุรีนะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ อันนี้แนะนำค่ะสำหรับเครปไส้แตกค่ะ
อร่อย